สวัสดีจ้า พี่น้องเฮาชาวไทยชาวฝรั่งชาวสาวปลาวอยู่ใดของโลกปามพรกราบงามๆสวัสดีทักทายเด้อจ้าบ่ได้ยกมือเด้อจ้าเด้อ หม่องนี้เป็นการแสดง วงดนตรีทุกวันพุธจ้ะของผู้เฒ่าหรือว่าวัยรุ่นก็แล้วแต่อยู่สวนสุขภาพ เดี๋ยววันที่17นี่คนไทยเพิ่นสิมาลำนานาชาตินะพี่น้อง วังหันนี่พ่อเพิ่นพากันขึ้นมาหัดลำ พากันมาหัดลำอยู่หม่องนี้ล่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันที่17คนก็สิเต็มวันเสาร์พี่น้องจ้า ดอกมงดอกไม้สวนสุขภาพ เดี๋ยวป้าสิกลับให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสีขาวกำลังสิขึ้นโอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่ งามงาม ให้เบิ่งช่วงนี้ก็อี บ้าแดดบ้าดอกไม้เด้อคนยุโรปพี่น้องจ้าเพิ่น สวนสุขภาพงามงาม เห็นบ่ เอา ต้องตัดตรงตัดต่อหยังดอกเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแบบธรรมชาติเด้อเลย ซุมื้อนี่ถ่ายวิดีโอก็ ธรรมชาติไปเลยเห็นบ่อันนี้ดอกงามๆนี่เห็นบ่นี่ เป็นใบเป็นต้นอันใดวะเนี่ยแน่ ก็เบิ่งเอาบรรยากาศพี่น้องท้องฟ้าสีครามมื้อนี้เป็นวันหยุด วันหยุดของเยอรมันเพิ่น ก็สิมีผู้เฒ่าผู้แก่เพราะว่ามันเป็นสวนสุขภาพเป็นดอกไม้ วัยหลอกวัยรุ่นก็สิมาอ่านหนังสอกหนังสือ นั่นน่ะเห็นบ่เต็มเลยดอกไม้ หุ่นสองหนุ่มอยู่นั่นเล่นดนตรี นี่ดอกกุหลาบสีขาวกำลังงามพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ พูนเบิ่งดอกไม้ งามคัก คู่ ผู้หนุ่มผู้สาวเด็กน้อยวัยรุ่นก็สิมาจูงไม้จูงมือกัน แต่ตอนนี้มันแดดแห้งเพิ่นก็สิหลบแดดกันพี่น้องโอ้ย แดดก็จมฝนก็จม เห็นบ่ เอ้ยคักหลาย พุ่นน่ะ งามงามพี่น้องเอ้ย ดอกดาวเรืองก็มีเด้ ดอกกุหลาบสีขาว โอ้ย สวยสดงดงามเดี๋ยวสีแดงพูนสีแดงอยู่ฝั่งข้างนั้นพี่น้อง สีแดง สวยงาม โอ้ย สนามเด็กเล่นเด็กน้อยก็สิอยู่ <coughs> ข้างล่างเฮ็ดใหม่ เพิ่นเฮ็ดใหม่จะเห็นบ่สวย สวยอีหลีนี่ดอกกุหลาบแหม โอ้ย พุ่นน่ะ เต็มเลยบ่ทันได้บานก็มีเต็มเลยจ้ะงามคัก โอ้ย สวยสดนี่ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง <coughs> นี่ พุ่นน่ะ โอ้ย สีสันดอกไม้ งามงาม เห็นสองหนุ่มบ่ สองหนุ่ม ไป ต่อพี่น้อง สวยสดงดงาม ดอกไม้ เห็นบ่ ดอกกุหลาบสีแดง เสียงนก กุ้งปิ้งกุ้งปิ้ง สีแดง พี่น้องจ๋า <coughs> ให้ดูเอากลับมา <coughs> เห็นหน้าคนงามบ่ ดอกไม้ เอา จั่งใดป้าพรกราบขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอจบคลิปที่ท่ามกลางดอกไม้สวยงามนี่ล่ะจ้า โอ้ย เบิ่งแหน่ สวยจริงๆ วันหยุดเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ได้โอกาสก็มานั่งรับอากาศเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ดูสิ ดอกสีม่วง โอ้ย ดู โอ้ย โอ้ย ดู สีส้ม สีม่วง ดู สีแดง โอ้ย พี่น้องจ้า ดอกไม้ทางในเมือง รู้ไหม ไม่ใช่ถูกๆ นะ เดี๋ยวก็จะโรยรา เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมาลง เห็นไหม สวยงามดีจ้ะ บรรยากาศรอบๆ ร่มรื่น ท้องฟ้าสวนสุขภาพมันก็จะอย่างนี้แหละเนาะ ต้นเฟิร์นเห็นไหมนี่ ปลูก สดใสสวยงาม เห็นแล้วมันอดไม่ได้นะ มันงามงามสวย เห็นไหม อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วล่ะ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนู้น จิ้มปากเลย ดู โอ้ย สวยงาม ดูดอกไม้เด็ ดูให้อิ่มเลย เออ เอา สีชมพู คนดูแล สดใส แต่อันเนี้ยสวยสดใสดี ดูสิ โอ้ย สวยงาม นั่นอีกที่หนึ่งสวย ไปดูตรงนั้น เห็นไหม สวยดีตรงนี้ โอ้ ดอกแคอยู่ข้างบนเนี่ย เห็นไหม เป็นดอกแค โอ้ย สวยสวย ดู ใสสวยงาม มุมเนี้ยจะสวย เห็นไหม